สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KonThaiKhemKheang นะคะวันนี้เรามีข้อมูลเป็นประโยชน์ดีๆให้กับคุณผู้ชมเช่นเดิมค่ะเราได้รับเกียรติจากคุณกวินยงสวัสดิกุลนะคะผู้จัดการทั่วไปบริษัทอุตสาหกรรมน้ำปลาระยองจำกัดมาร่วมพูดคุยกับเราสวัสดีค่ะคุณกวิน
สวัสดีครับ
คุณกวินคะบริษัทอุตสาหกรรมน้ำปลาระยอง
ครับ
ค่ะทำธุรกิจเกี่ยวกับต้องน้ำปลาแน่นอน
ฮะชื่อก็บอกอยู่แล้วครับ
ใช่ไหมคะ อ่านะคะเป็นสินค้าหลักของบริษัทเลยใช่ไหมคะ
ครับเอ่อของเราเนี่ยทำตัวน้ำปลาเป็นสินค้าหลักนะฮะก็เป็นธุรกิจเอ่อเรียกว่าเป็นธุรกิจเก่าแก่นะฮะก่อตั้งมาตั้งแต่รุ่นรุ่นรุ่นกงรุ่นเตี่ยละ
ค่ะ อืม
ถ้านับอายุก็คงสักห้าสิบกว่าปีขึ้นไป
ค่ะ
นะฮะเราก็ถือเป็นเจ้าแรกๆอยู่ในระยองเหมือนกันที่ทำน้ำปลานะฮะ
อืม
เอ่อเดิมทีเราก็ทำน้ำปลามาโดยตลอดนะฮะแล้วก็เมนของเราเนี่ยในยุคสักยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยของเราก็เป็นลักษณะทำแล้วก็ส่งให้กับคนอื่น
ค่ะ
เอาไป
อืม
packing ขายต่อ
คือไม่มีแบรนด์เป็นของตัวเองอ
ไม่มีแบรนด์ตัวเองนะฮะคืรับก็เพิ่งมาประมาณสัก
ม
สี่ห้า ปีหลังเนี่ย
ค่ะ
เราก็เริ่มที่คิดจะมาทำแบรนด์ของเราเองนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเป็นที่มาของการที่เราเพิ่ม
อืม
Product Line ใหม่ๆเข้าไป
อืม
นอกจากน้ำปลาด้วยนะครับครับ
ค่ะนอกจากน้ำปลาแล้วมีอะไรอีกคะ
ปัจจุบันที่เราออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นพวกกะปิสำเร็จรูป
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็นน้ำจิ้มแจ่ว
อื
นะฮะ
ม
ซึ่งอันนี้ก็ทำขึ้นเพื่อให้มันสอดรับกับ ผมคิดว่าเป็นพฤติกรรมคนแล้วก็ลักษณะครอบครัวของคนปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มเล็ก
ค่ะ
เริ่มมีความยุ่งยากในการที่จะทำอาหารต้องการความสะดวกแล้วก็รวดเร็วขณะเดียวกันก็ยัง
ค่ะ
ยังอยู่กับรสชาติของไทยไทยได้อันนั้นก็เป็นที่มาครับ
อืม อืม อืมถึงทำ Product Line อื่นๆออกมาก่อนเริ่มก่อตั้งตัวนี้เนี่ย ตอนแรกก็คือทำเล็กๆขายเล็กๆเหรอคะหรือค่อยจดมาเป็นบริษัทหรือว่ายังไงคะ
หมายถึงตัวน้ำปลาหรือตัวน้ำพริกครับตัวน้ำปลาตัวน้ำปลาก็ต้องต้องถือว่าเป็นเหมือนกับเป็นธุรกิจของรุ่นโบราณนะฮะมันก็เริ่มจากเล็กๆทั้งนั้น
ใช่ตัวน้ำปลาค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะก็เริ่มจากการมีปลาไม่กี่บ่อไม่กี่ถังนะฮะซื้อกันเองดองกันเองในหมู่ของ
อืม
แรงงานในครอบครัว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเป็นเป็นลำดับนะฮะแต่ว่าในลักษณะของไอ้น้ำปลาเนี่ยมันมันกระบวนการในการผลิตมันค่อนข้างยาว
อืม
เราซื้อปลาปีนี้เพื่อขายปีหน้า
อ
นะฮะเพืราะเราต้องหมักกันปีหนึ่งปีกว่า
ม ค่ะ
นะฮะฉะนั้นลักษณะการเติบโตเนี่ยมันก็จะเป็นต้องเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไป
อืม
นะฮะแล้วก็เป็นแนวทางของทาง ทางเตี่ยนะฮะที่ที่ไม่ได้เน้นที่จะต้องไปเอาเงินทุนจากข้างนอกมากนักพยายามที่จะใช้กำลังของตัวเองฉะนั้นเราก็ค่อยๆขยับขึ้นมา
อืม อืม ค่ะ
นะฮะเป็นอย่างนั้นครับ
แล้วตอนแรกเริ่มที่ที่ทางทางคุณพ่อใช่ไหมคะเป็นคนริเริ่มนี่เป็นคนพื้นเพอยู่ที่ระยองหรือเปล่าคะ
ครับครับ อ๋อไม่ครับคือทาง ทางปู่
อ๋อทางคุณปู่ค่ะ
กับทางพ่อเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเป็นคนจีนพ้นทะเล
อืม
มาจากเมืองจีน
ค่ะ
แล้วก็มาตั้งรกรากกันที่ระยอง
อืม
นะฮะแล้วก็โดยการชักชวนของญาติกันเนี่ยก็มาเริ่มธุรกิจนี้แต่ความจริงก็เหมือนกับคนจีนทั่วไปนะเวลาเข้ามาเมืองไทยก็ทำทุกอย่าง
อืม อ๋อ
ไม่ได้เฉพาะน้ำปลาก็ทำหลายอย่างทำเอ่อทำกระเบื้องกระเบื้องว่าวที่ปัจจุบันกลับมานิยมกันใหม่เนี่ยนะฮะนะฮะทำให้ปอกน้ำคือสารพัดที่จะทำ
ค่ะ อืม
นะฮะ แต่ว่าก็มามามาลงตัวกันที่ที่
มาลงตัวที่นี่
ที่น้ำปลาครับ
ถามได้ถามท่านไหมคะว่าเพราะอะไรทำไมถึงเอาละน้ำปลานี่แหละเป็นตัวหลักของเราละ
ครับ ครับถามว่าถามไหมเนี่ยก็ก็ไม่ได้ถามกันตรงๆแต่ว่าเออผมคิดว่า
อืม ค่ะ
เออมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำกันมาแล้วก็ในระหว่างการทำเนี่ย ก็เห็นเห็นเห็นตลาดกัน
อ
เห็นโอกาสกัน
ืม
นะก็ทำต่อเนื่อง
ค่ะ
พอหลังจากเริ่มทำแล้วจริงๆตอนที่เราเริ่มเนี่ยก็ถือว่าลำบากมากนะฮะตอนนั้นก็ถือว่าบางหลายหลายคนก็มองว่าอาจจะไปไม่รอดนะฮะไปไม่รอดแต่ก็ทางทาง
อืม ค่ะ
ปู่กับพ่อเนี่ยก็ก็ฝ่าฟันกันมา
อืม
นี่พอเริ่มทำแล้วเนี่ยมันก็เห็นโอกาสว่ามันมันไปได้
อืม
น้ำปลาสมัยนั้นเนี่ยแทบจะมีไม่ไม่ค่อยมีใครทำ
ค่ะ
นะฮะอย่างกรุงเทพเนี่ยไม่ต้องไม่เรียกว่าไม่มีใครทำเลย
ไม่มีเลยล่ะอืม
นะฮะก็อาศัยน้ำปลาจากทางทางระยองเป็นหลักอยู่นะฮะซึ่งเดิมทีตลาดของเราก็คือตลาดที่โรงงานเล็กๆที่กรุงเทพเนี่ยที่มาแบ่งแบ่งบรรจุเพราะนั้นพอทำมาแล้วก็ขายได้มันก็เป็นการต่อเนื่องกันมา
ค่ะ อืม อืมตอนแรกที่บอกก็ลำบากเหมือนกันในการทำน้ำปลา
ครับ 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 ครับ
จากเราเดิมไม่มีทางคุณพ่อหรือคุณปู่ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย
ใช่
ก็ต้องศึกษา
ฮะก็ต้องลองลองผิดลองถูกกัน
อ๋อ ค่ะ
ลองผิดลองถูกกันนะฮะ
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกว่าน้ำปลาเนี่ยเราซื้อปีนี้เพื่อขายปีหน้าฉะนั้นเงินทุนเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นมาก
ค่ะ อืมนั่นน่ะสิอืม
นะฮะฮะฉะนั้นก็ก็เป็นเรื่องที่ว่าซื้อสดแล้วขายเชื่อซื้อสดแล้วขายเครดิตอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อ
มันเป็นอะไรที่มันต้องดิ้นรนในระยะตั้งต้นนะฮะเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะ แม้แต่จะขอถามหน่อยว่าธุรกิจอื่นง่ายกว่านี้
ครับ
มีแต่ทำไมท่านถึงไม่เลือก
ครับ ครับเรื่องนี้ผมคิดว่าแต่ละคนเนี่ยมองโอกาสไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ผมว่าต่างมุมต่างมองแล้วก็เป็นผมว่าเป็น มันเหมือนกับเป็นจังหวะตรงนั้นนะฮะ
อืม
ที่ได้เข้าไปสัมผัสตรงนี้แล้วก็มองว่ามันมีโอกาสนะแม้มันจะลำบากนะฮะนะก็สิ่งที่เห็นตอนนั้นแหละฮะก็ก็เริ่มเริ่มต้นจากตรงตรงนั้นเลย
อืม ค่ะ ตรงนั้นก่อนเอาละเริ่มเป็นพระเอกละ
ครับใช่ ครับ
แสดงว่าต้องมีจุดเด่นหรือมีสูตรหรือมี อะไรที่เป็น ตัวเด่น
ครับ
ถึงแบบเอาละต้องเอาอันนี้แหละรับรองอร่อยสู้ได้แน่นอนอะไรเงี้ย
ครับ คือในในชั้นต้นเนี่ยอย่างที่ เรียนนะฮะว่าเราเริ่มต้นจากการที่ทำเป็นลักษณะเชิงขายส่ง
ค่ะ ค่ะ
เหตุผลเพราะว่าเเรามีเราเรียกว่าทีมงานแล้วกันสมัยนี้เรียกว่าทีมงานนะทีมงานทีมงานเราไม่พอที่จะไปทำพวก
อืมเดี๋ยวฮะ
ขายปลีก
อ๋อ
เนื่องจากว่าทางปู่หรือกงเราเนี่ย
ค่ะ
มีลูกแค่คนเดียวลูกผู้ชาย
อ๋อ
ฉะนั้นเราเรียกว่าแขนขามันไม่มี
อืม
เราก็จะต้องหาทางที่จะทำยังไง ด้วยกำลังคนที่มีเนี่ยหาลูกค้าน้อยรายแต่แต่ละรายเนี่ยสามารถที่มีฮะแล้วก็เราจะต้องเป็นขายเป็นลักษณะเหมือนขายส่งเป็นหลัก
เยอะๆ อ๋อ อืมได้วอลลุ่มใหญ่ๆหน่อยอืม
ใช่ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเรื่องการขายส่งเนี่ยแต่ละแต่ละผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็ต้องการทำตราของเขาเอง
ค่ะ
นะฮะฉะนั้นเราก็ขายได้แต่เป็นลักษณะเหมือนวัตถุดิบให้เขา
อื
นะเราได้โวลุ่มแต่เราไม่ไม่มี
ม อืม
ตราของเราไม่เป็นที่รู้จักนะฮะ
อ๋อค่ะ
ในการขายให้กับผู้ประกอบการที่จะมาขายต่อเนี่ยที่สำคัญที่สุดคือความคงเส้นคงวาของตัวตัวน้ำปลา
อืม
น้ำปลานี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ในในระยะหนึ่งมันมีการพัฒนาของเชิงเทคโนโลยีนี่ค่อนข้างน้อย
ค่ะ
นะฮะมันเพิ่งเพิ่มเพิ่งเริ่มจะมีโรงงานต่างๆเนี่ยมาสนใจเรื่องเทคโนโลยีในในระยะหลังๆนะฮะ
อืม
ฉะนั้นเรื่องของเรื่องคือต้องอาศัยประสบการณ์ นะฮะเป็นตัวที่จะตัดสินใจว่าโอเคเนี่ยสินค้าชุดนี้โอเคไม่โอเค
อืม โอเคไหมดีไหมอ่า
อ่าใช่นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นจุดที่ทำให้ สินค้าเมื่อมันสินค้ามีความสม่ำเสมอเนี่ยคนที่ซื้อแล้วเอาไปขายต่อเนี่ยเขาสบายใจ เขาก็ซื้อซื้อกันติดต่อต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆใช่ใช่
อ๋อ ค่ะ คือคุณภาพไม่ขึ้นขึ้นลงลงว่างั้น
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะแต่ในการดิวดิวแหมก็ต้องใช้ศัพท์หน่อยอะนะดิวธุรกิจนะกับการขายส่งแบบเนี้ย
ครับ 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 อือฮึ
ปัจจัยอื่นนอกจากความคงเส้นคงวาของคุณภาพแล้วเนี่ย
ครับ
ราคาก็เป็นเรื่องสำคัญ
ครับราคาก็ ก็เป็นเรื่องสำคัญก็ทุกยุคทุกสมัยนะฮะแล้วโดยเฉพาะคนที่เขารับสินค้าไปขายเนี่ยเขาก็ต้องคำนวณถึงต้นทุน
ค่ะ นั่นน่ะสิ
ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ ที่ต้องแข่งขันได้ที่ต้องแข่งขันได้นะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ตามที่คุณพ่อเล่าให้ฟังเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าจะต้องไปแข่งราคากันแบบ เรียกว่าบ้า
เป็นสงครามราคาอย่างนั้นมีไหมคะ
นะฮะ ฮะมันไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะในช่วงก่อนนะเพราะในช่วงก่อนเนี่ยผู้ผลิตที่มันยังเหมือนกับ
อืม ค่ะ
ผู้ผลิตเนี่ยยังมีไม่ได้เยอะ
อ๋อน้อยรายอยู่อืม
มันได้เยอะมากนะฮะแต่ละคนก็มีเหมือนกับมีพื้นที่ในการทำทำกินของตัวเองนะฮะ
อ๋อ พื้นที่ใครพื้นที่เขาอ๋อค่ะเขาพันค่ะ
ก็เรียกขาใครขามันขาใครขามัน นะฮะเป็นอย่างนั้น
อืม
นะแต่ว่าในระยะหลังเนี่ยก็เป็นอาจจะสถานการณ์อาจจะไม่ไม่ใช่เหมือนช่วงที่ทางทางทางเตี่ยเตี่ยทำนะครับ
ค่ะ อืม ตอนที่เป็นรูปเป็นร่างเริ่มจะเป็นแบรนด์ของตัวเองนี่รุ่นคุณคุณพ่อหรือรุ่นคุณกวินคะ
ครับจริงตั้งแต่รุ่น ต้องถือว่ารุ่นพี่ชายผมเขาพี่ชายเขาลงมาดูแลก่อนนะฮะเขาก็พยายามจะทำแบรนด์อยู่เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ เออ
แต่ด้วยการเติบโตของของโรงงาน
อืม
ฝั่งโรงงานนี่มันเติบโตเร็วกว่า
ค่ะ
แล้วมันได้วอลลุ่มกว่า
อื
ถึงถึงที่สุดก็ก็สะดุดไปอีกเหมือนกัน
ม ค่ะ
ก็ยังมาจับเพียงแต่ว่าเป็นจากโรงงานละขนาดเล็กเราก็มา supply ให้โรงงานขนาดใหญ่ขึ้น
ขนาดใหญ่หน่อย อ่าค่ะ
ใหญ่ใหญ่ขึ้นมันก็ยังเป็นทำเรื่องบน volume เป็นหลักนะฮะเรื่องแบรนด์ก็เลยค่อนข้างจะ
ค่ะ ให้ความสำคัญน้อยหน่อยอืม
ใช่ให้น้ำหนักน้อยหน่อยครับเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะ แต่แต่แม้วันนี้เรา
ครับ
แบรนด์เราเต็มที่แล้ว
ฮะ
ทำไมถึงมีแนวคิดในการสร้างแบรนด์ของตัวเอง
ครับมันก็เป็นอิทธิพลของ เอ่อเรื่องการทำเรื่องการตลาดนะฮะก็เราก็ถูกตอกย้ำแล้วก็ได้
ค่ะ
ได้ได้ได้ผ่านประสบการณ์เราเองว่าการที่เราจะต้องมีแบรนด์เนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับระยะยาวนะแต่นั่นไม่ได้หมายถึงเราจะทิ้งกลุ่มลูกค้าหรือว่าฐานฐานของของลูกค้าเดิมนะฮะเพราะอันนั้นก็เป็นเป็นส่วนที่ยังถือว่าเป็นส่วนที่มีสัดส่วนอยู่พอสมควรนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แล้วก็เนื่องจากตลาดของของน้ำปลาเนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีเรื่องของเราเรียกว่าความภักดีในตรา
อ
ค่อนข้างเยอะ
ื
นะฮะค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นตลาดที่
ม
มีการตั้งราคาที่ค่อนข้างจะตึงมาก
ค่ะ
นะฮะฉะนั้นมันก็ต้องไปสู้กับเรื่องต้นทุนนะฮะ
อืม
และเนื่องจากมันเป็นตลาดที่ที่ค่อนข้าง ใหญ่แต่ละคนก็ก็มองว่าเฮ้ยฉันจะต้องการเข้านะ
อืม
ปัญหาคือเราเนี่ยณตอนนี้มันเหมือนกับแม้เราจะทำมาก่อนแต่เราเหมือนกับผู้ผู้มาใหม่ นะเป็นผู้มาใหม่
อืม
สิ่งหนึ่งที่ต้องการหลีกเลี่ยงคือเราไม่ต้องการหลีกเลี่ยงการเอ่อเรียกว่าถึงเลือดถึงเนื้อ
อืม
เราก็พยายามหาช่องว่าง
ช่องว่างอืม
ช่องว่างนะฮะ ซึ่งเราเวลาเนี้ยในสินค้าที่เราทำมาตรงเนี้ยนะฮะที่ที่เป็น
ค่ะ
sizing เนี้ยก็จะเป็น sizing ที่ไม่เหมือนกับทั่วไปโดยทั่วไปเราจะเห็นว่าประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม ค่ะ
นะฮะเราก็คิดว่าในปัจจุบันเนี่ย ครอบครัวคนมันเล็กลง
อืม
นะฮะเราก็พยายามจะลดไซส์ลงมา
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เนื่องจากน้ำปลาโดยสภาพแล้วเนี่ยโดยธรรมชาติของมันเนี่ยเมื่อเมื่อมีการเปิดใช้แล้ว
เปิดใช้
มันถูกอากาศเนี่ยมันจะดำ
อืม
คนก็ไม่ค่อยชอบ
ใช
เข้าใจผิดว่าคิดว่าเสียจริงๆไม่ได้เสียแต่มันเป็นธรรมชาติไม่ใช่เลยเพราะเพราะตัวตัวน้ำปลาเองเนี่ยมันเป็นเป็นการที่เอ่อเรียกว่าคนเก่าแก่เนี่ยฉลาดนะ
่ นั่นน่ะสิไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ ค่ะ
เขาเอาเรียกว่าสกัดไอ้พวกโปรตีนเนี่ยออกมาจากปลา
ค่ะ
ทำให้เกิดความหวานสมัยนี้เรียกอูมามินะฮะคือตัวเดียวกันนะฮะความหวานนะฮะแต่ไอ้ไอ้ด้วยความหวานตรงนี้แหละมันไปโดนอากาศเข้าเนี่ย
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
มันมันดำ
ทำให้เกิดสีดำอ๋อ
สีดำเขาเรียก browning นะครับเรียกเป็นทางทางศัพท์ทางทางฝ่ายที่มันเป็นอุตสาหกรรมอาหารนี่ก็เรียก browning นะฮะ
อืม ค่ะ
เอ่อท่านั้นก็ทำให้คนเราเนี่ยใช้ได้ครึ่งขวดแล้วก็
ทิ้งละอืม
เทียแล้ว ไม่อยากใช้แล้ว
ใช่
เราก็คิดว่าครอบครัวเราเนี่ยครอบครัวสมัยใหม่เนี่ยมันเล็กลงปริมาณการใช้ก็น้อยลงบางทีก็กินข้าวนอกบ้านบ้างปรุงเองก็น้อยบ้าง
ค่ะ อืม ใช่ ไม่ค่อยได้เทเลยค่ะ
ใช่ฮะเราก็ลดไซส์ลงมานะฮะ
อืม
อีกอันหนึ่งเนื่องจากสภาวะการแข่งขันของตลาดเนี่ยน้ำปลาในระยะหลังๆเนี่ยต้อง เอ่อมันมีข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งว่าหัวน้ำปลาอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ค่ะ
มันมันเข้าตลาดไม่ได้มันเนื่องจากราคามัน
อืมสูงค่ะ
สูงนะฮะแต่เราก็เห็นว่า ตรงนี้มันเป็นโอกาส
อืม
เราอยู่ระยอง เราอยู่ในแหล่งที่ขึ้นชื่อที่สุด
อยู่ในวัตถุดิบเลยนะอ่า
อ่าใช่นะฮะเราก็เลยกลับมาเอาเรื่องหัวน้ำปลาเนี่ย
ค่ะ
กลับมาปัดฝุ่นใหม่
อ้าวแต่ผู้บริโภคยอมรับได้เหรอ
ฮะก็อันนี้
เพราะว่าเคยชินกับอันที่เป็นผสมอ่ะถ้าพูด
เอ่อมันไม่ใช่ผสมนะฮะเพียงแต่ว่ามันมันอาจจะไม่ได้เป็นอ่าอ่า
ถูกไหมฮะมันเป็น เป็นเป็นหางอ่าเรียกง่ายๆอืม
อ่าเราก็คงไม่ไม่พูดถึงขนาดว่ามันเป็นผสมเพราะเดี๋ยวจะเป็นการไปโจมตีกันนะฮะเพียงแต่ว่าด้วยระดับราคาที่ทำกันอยู่เนี่ยไอ้หัวน้ำปลาที่เราเรียกว่าหัวน้ำปลาชั้นแรกจริงๆเลยเนี่ยนะฮะมันก็ก็ยากที่จะทำตลาดถ้ายังใช้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
กฎเกณฑ์เก่าๆนะฮะอันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่เราเอามาดูแล้วเราก็คิดว่าในฐานะที่เรามีจุดแข็งตรงที่เราเป็นผู้ผลิตในระยอง
อืม ค่ะ
มี ระยองก็เป็นแหล่งที่มีชื่ออยู่แล้วในเรื่องของวัตถุดิบทำปลาน้ำปลากะปิอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม
นั่นก็เราก็เริ่มที่จะหาตลาดใหม่ตลาดของคนที่คิดว่า ชอบ น้ำปลาแบบดั้งเดิม
อืม
นะฮะซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าการที่เรามาหาตลาดตรงนี้เราต้องยอมรับว่าไซส์มันจะต้องเล็กลง
เล็กลงอ
เล็กลงนะฮะเล็กลืง
ม
แต่ว่าเราก็หลีกเลี่ยงที่จะต้องไปแข่งขันให้มันเอ่อเรียกว่าบาดเจ็บกัน
ค่ะ
ทุกๆฝ่าย
คือไม่เลือก segment ตลาดใหญ่เข้ากลุ่มน้อยๆแบบนี้แหละอ่าแบบ
ฮะ ใช่คนที่ชอบใจ
อ่า
รสดั้งเดิม
ค่ะ
นะฮะต้องการกลิ่นน้ำปลาแบบเรียกว่าโบราณนะฮะแต่ว่ามีกระบวนการผลิตการควบคุมสมัยใหม่นะฮะการนั้นก็เป็นที่มานะฮะ
อืม ค่ะอืม อืม
ก็ปีแรกเราก็ลงกันเนี่ยที่ ที่จังหวัดระยองเป็นหลักซึ่งเราออกมาในรูปของ packing เราจะไม่ไม่จะจะไม่เรียกว่าไม่เหมือนนะนะฮะเพื่อให้เขารู้ว่านี่เป็นเป็นเป็นอีกระดับหนึ่งมันพร้อมที่ที่จะเป็นของของฝากมันดีพอที่เป็นของฝาก
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะ แล้วก็เริ่มต้นจากแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ณปัจจุบันก็มีมีการเข้าทาง modern trade พวกพวกร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรต่างๆก็เริ่มมานะฮะอันนี้เป็นที่มาถึงของการเริ่มที่เราจะทำตำตราเองนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องคิดต่อว่า น้ำปลาอย่างเดียวเนี่ย มันมันอาจจะไม่พอ
อืม
มันอาจจะไม่พอความจริงแล้วเนี่ยอาหารไทยมันมันมีเสน่ห์นะ
ค่ะ
นะฮะ น้ำจิ้มอาหารแต่ละอย่างจะมีน้ำจิ้มเฉพาะของมันหลากหลายมาก
ค่ะ
น้ำพริกเนี่ยถ้านับดูเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบอย่าง
อืม
นะฮะ